แม่เลี้ยงฝังลูกเลี้ยงทั้งเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ฝนตกหนัก เสียงฟ้าร้องสนั่นจนหน้าต่างสั่นคลอน อากาศเย็นเยียบจนขนลุก กลิ่นดินเปียกลอยคลุ้งทั่วบ้าน บ้านไม้เก่าๆตั้งอยู่กลางป่า แสงไฟสลัวส่องออกมาจากหน้าต่าง เงาเคลื่อนไหววูบวาบอยู่ข้างใน เหมือนมีใครบางคนกำลังเดินวนอยู่ในความมืด แม่จ๋า ทำไมหนูต้องนอนในห้องใต้ดิน เสียงเด็กหญิงวัยแปดขวบถามเบาๆด้วยน้ำเสียงสั่น แม่เลี้ยงหันมามองด้วยสายตานิ่งเฉียบ เพราะเธอต้องเรียนรู้ว่า บ้านหลังนี้ไม่ใช่ของเธอ เด็กหญิงตัวเล็กถูกผลักลงบันได ประตูเหล็กปิดลงอย่างแรง ความมืดกลืนกินทุกอย่าง มีเพียงเสียงหอบหายใจของเธอ พื้นใต้เท้าเย็นเฉียบ กลิ่นอับชื้นรุนแรง ผนังรอบข้างเต็มไปด้วยรอยขีดเขียนของเล็บ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยหนูที ไม่มีใครตอบ มีเพียงเสียงขูดเบาๆจากมุมห้อง เหมือนบางอย่างกำลังคลานอยู่ เธอก้าวถอยหลังช้าๆ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด มือเย็นจนแทบไร้ความรู้สึก ประตูถูกเปิดอีกครั้ง แม่เลี้ยงยืนอยู่ตรงบันได ในมือถือจอบเก่าเลอะสนิม คืนนี้เธอจะได้อยู่ที่นี่ ตลอดไป เสียงดินถูกตักทีละชั้น แสงเทียนสั่นไหวตามลม เด็กหญิงกรีดร้องจนเสียงแหบ แต่ไม่มีใครได้ยิน ใต้บ้านไม้หลังนั้น หลุมถูกขุดไว้เรียบร้อย แม่เลี้ยงยิ้มเย็น ก่อนจะก่อนจะโยนตุ๊กตาตัวโปรดของเด็กหญิงลงไปในหลุม ดินถูกกลบลงช้าๆ เสียงดินกระทบกันหนักแน่น เสียงร้องเงียบหายไปทีละน้อย ภายใต้ฝ่าเท้า หัวใจเล็กๆยังคงเต้นอยู่ มือเล็กๆข่วนฝาผนังพยายามหาทางรอด แม่เลี้ยงยืนมองอย่างเฉยชา สายตาไร้แววเห็นใจ เธอหันหลังเดินกลับขึ้นบ้าน โดยไม่หันกลับมามองอีกเลย ภายในบ้าน นาฬิกาเก่าดังก๊อกเกาะ เสียงเข็มหมุนเดินไปอย่างเยือกเย็น ฝนยังตกไม่หยุด ฟ้ายังคงร้องครืน แต่ไม่มีใครรู้ ว่าใต้พื้นบ้านหลังนั้น ยังมีใครบางคนกำลังต่อสู้เพื่อหายใจ เล็บของเด็กหญิงข่วนดินจนเลือดซึม ดินเปียกเริ่มทับถม เธอพยายามส่งเสียง แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ จู่ๆ เสียงบางอย่างดังมาจากมุมมืด เสียงคล้ายกับเด็กอีกคน หัวเราะเบาๆ อย่ากลัวเลย ฉันก็อยู่ที่นี่เหมือนกัน เสียงหัวเราะนั้นเย็นเยียบ แทรกซึมเข้ากระดูก กลิ่นบางอย่างเริ่มโชยออกมา กลิ่นเหมือนเนื้อเน่า กลิ่นของความตาย เด็กหญิงกรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงของเธอกลับสะท้อนอยู่แค่ในห้องแคบๆใต้ดิน ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครรู้ว่า แม่เลี้ยงเคยฝังใครไว้ก่อนหน้านี้ ไม่มีใครรู้ว่า ใต้บ้านนี้ มีมากกว่าหนึ่งหลุม แต่ทุกคืน หากแนบหูกับพื้นไม้ อาจได้ยินเสียงบางอย่างเคลื่อนไหว เสียงกระซิบเบาๆ ที่พูดว่าหนูหนาว หิว หนูไม่อยากอยู่ตรงนี้ เสียงกระซิบนั้นวงเวียนซ้ำไปซ้ำมา บางครั้งก็เป็นเสียงร้องไห้ บางครั้งก็เป็นเสียงหัวเราะแผ่วเบา แม่เลี้ยงนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้โยก จิบชาอย่างเงียบงัน ขณะเสียงเหล่านั้นลอดผ่านพื้นขึ้นมา เธอหลับตา ยิ้มบางๆบนใบหน้า ราวกับเสียงพวกนั้นคือดนตรีกล่อมใจ คืนถัดมา เพื่อนบ้านคนหนึ่งเดินผ่านหน้าบ้าน เขาหยุดยืน ขนลุกวาบ เหมือนมีใครมองมาจากหน้าต่างชั้นล่าง ในเงามืด เขาเห็นเงาเล็กๆ ยืนอยู่หลังม่าน เงานั้นไม่มีหน้า เช้าวันรุ่งขึ้น เขาพยายามเข้าไปถามข่าว แต่ไม่มีใครออกมาตอบรับ ประตูถูกปิดสนิท หน้าต่างถูกตอกไม้กางเขน แต่เสียงหัวเราะเบาๆ ยังคงลอดออกมา แม่จ๋า หนูยังอยู่ตรงนี้ ใต้พื้นบ้าน ใต้ไม้เก่าๆที่เริ่มผุ ดินยังอุ่นอยู่ และหัวใจดวงน้อย ยังเต้นเบาๆ แม่เลี้ยงเดินลงไปที่ใต้ถุนอีกครั้ง ถือถังดินใหม่ มองหลุมที่ยังไม่แน่นพอ ในมือเธอ มีตุ๊กตาอีกตัว ที่หน้าตาเหมือนกับเด็กหญิงคนล่าสุด แต่ทุกอย่าง เธอลูบผมตุ๊กตาเบาๆ ดวงตาแก้วของมันจ้องกลับ นิ่ง ว่างเปล่า แต่เหมือนมีชีวิต แม่เลี้ยงกระซิบกับมัน เธอจะไม่เหงาอีกแล้วนะลูกเอ๋ย เธอก้าวเข้าไปใกล้หลุม เสียงดินร่วงกราว ลมหายใจแผ่วเบาจากใต้พื้น ยังคงมีอยู่ มือเล็กๆค่อยๆดันดินขึ้น นิ้วข้างหนึ่งโผล่พ้นพื้นดิน เล็บเปื้อนเลือด สั่นเทา แม่เลี้ยงหยุดยืน เธอเห็นนิ้วนั้น แต่ไม่มีท่าทีตกใจ กลับยิ้ม กว้างขึ้น ยังไม่ยอมไปง่ายๆเลยนะ เธอพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ จากนั้น เธอหยิบจอบ ยกขึ้นสูงเหนือหัว และในพริบตาเดียว เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น แสงวาบส่องทะลุผ่านหน้าต่าง เผยให้เห็นเงาของแม่เลี้ยงกำลังยืนทาบร่างเด็กหญิง พร้อมจอบในมือ เตรียมฟาดลง เสียงกรีดร้องสุดท้าย ดังขึ้นกลางความมืด แต่ไม่ใช่เสียงของเด็กหญิง มันเป็นเสียงของบางสิ่ง ที่อยู่ในหลุมนั้นมานาน และไม่เคยจากไป หลุมเริ่มสั่น พื้นดินแตกออก กลิ่นคาวเลือดอบอวลทั่วอากาศ แม่เลี้ยงชะงัก ดวงตาเบิกโพลง เมื่อเห็นมือเล็กๆไม่ใช่มือเดียว แต่มีหลายมือ ยื่นขึ้นมาจากดิน จับข้อเท้าของเธอแน่น เสียงกระซิบจากทุกทิศทางดังขึ้นพร้อมกัน ถึงตาเธอแล้ว แม่เลี้ยงพยายามดึงขาออก แต่แรงเล็กๆนับสิบกลับเหนียวแน่น เย็นเยียบ เหมือนมือของคนตาย เธอกรีดร้อง เสียงหลุดออกมาอย่างไร้การควบคุม หน้าซีดเผือด จอบในมือร่วงกระแทกพื้น พื้นดินค่อยๆถล่มลง เหมือนมีบางอย่างใต้ดินกำลังดึงเธอลงไป เล็บมือเล็กๆข่วนผิวเธอเป็นทาง เลือดเริ่มซึม ไหลหยดลงพื้น เธอตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ แต่ป่าโดยรอบเงียบสนิท ไม่มีเสียงตอบรับ มีเพียงเสียงลมหายใจ ใต้ดิน แสงเทียนในบ้าน ดับลงโดยไม่มีลม อากาศเย็นวูบเข้ามา ราวกับความตายคลานเข้าประตู แม่เลี้ยงถูกดึงจนล้ม ตัวเธอครึ่งหนึ่งจมหายไปในดิน เธอคว้าอะไรไม่ได้เลย นอกจากตุ๊กตาที่เธอเคยโยนลงไปก่อนหน้า ตุ๊กตานั้น ยิ้มให้เธอ เหมือนรู้ดีว่า ใครจะเป็นคนต่อไป เสียงเด็กหลายคนเริ่มหัวเราะพร้อมกัน หัวเราะแบบเดียวกับที่เธอเคยได้ยินในฝัน หัวเราะแบบที่ไม่ใช่ของคนเป็น และในวินาทีนั้น ก่อนร่างของแม่เลี้ยงจะหายไปทั้งหมด เธอมองขึ้นไปเห็นเงาเล็กๆ ยืนอยู่ตรงระเบียงบ้าน เด็กหญิงคนนั้น ในชุดนอนเปื้อนดิน ยิ้มให้อย่างเงียบงัน พร้อมกับกระซิบว่า แม่ มานอนด้วยกันไหม เสียงกระซิบนั้นเบาราวลมหายใจ แต่ชัดเจน แทงลึกเข้ากลางใจแม่เลี้ยง เธอพยายามร้อง แต่เสียงกลับขาดหาย เหมือนอากาศรอบตัวถูกดูดออก มือของเด็กหญิง โบกช้าๆจากระเบียง แสงจันทร์ส่องผ่านร่างเธอ เผยให้เห็นบางสิ่งที่ไม่ควรอยู่บนโลก เบ้าตาทั้งสอง ว่างเปล่า ไม่มีลูกตา มีเพียงความมืดลึกดำ และหยดน้ำตาเลือดไหลอาบแก้ม พื้นดินปิดตัวลงอย่างรวดเร็ว เงียบสนิท ไม่มีร่องรอยของแม่เลี้ยง ไม่มีเสียง ไม่มีใครเหลือ เพียงความเย็นเยียบ และกลิ่นดินเปียกผสมเลือด ที่ยังคงลอยฟุ้งในอากาศ บ้านไม้หลังนั้น กลับมาสงบ เงียบ และน่าขนลุกกว่าเดิม เช้าวันใหม่ ชาวบ้านเดินผ่านอีกครั้ง พวกเขาหยุด เมื่อได้ยินเสียงเด็กหัวเราะจากข้างใน เสียงนั้นนุ่มนวล แต่เยือกเย็น เหมือนลมจากหลุมศพ พวกเขาเหลือบมองไปที่หน้าต่าง ตุ๊กตาตัวเล็กๆตัวหนึ่ง นั่งอยู่ตรงขอบ ในมือมันถือจอบเก่าเลอะสนิม จอบเล่มนั้น คือเล่มเดียวกับที่แม่เลี้ยงเคยใช้ และไม่มีใครเคยเห็นมันอีกเลย ตั้งแต่คืนที่เธอหายตัวไป สายตาของตุ๊กตา จ้องออกมานิ่งสนิท แม้ไม่มีชีวิต แต่มันเหมือนกำลังเฝ้าดู ภายในบ้าน เสียงฝีเท้าเบาๆเดินไปมา เหมือนใครบางคนยังคงอยู่ ยังคงใช้ชีวิตอยู่ในนั้น ชาวบ้านเริ่มกระซิบกัน บอกต่อเรื่องบ้านต้องคำสาป เด็กที่หายไป แม่เลี้ยงที่ไม่เคยกลับออกมา หลุมใต้ดินที่ไม่มีใครกล้าเปิด คืนต่อมา กลุ่มวัยรุ่นกล้ากล้ากลัวกลัว แอบมาลองของที่บ้านหลังนั้น พวกเขายืนหน้าบ้าน กล้องมือถือสั่นน้อยๆ หนึ่งในนั้นยื่นมือไปแตะลูกบิดประตู อย่าเข้าไป เสียงเด็กผู้หญิงเบาๆดังจากข้างหลัง พวกเขาหันขวับ แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เพียงเงาไม้ไหวเบาๆกับสายลมเย็น มือของเด็กหญิง เงาที่เห็นเพียงแวบเดียวโผล่ขึ้นมาจากใต้ถุนบ้าน คราวนี้ ไม่ใช่แค่มือเดียว มือเล็กๆนับไม่ถ้วนโผล่ขึ้นมาจากพื้นดินใต้ถุน นิ้วเรียวยาว เปื้อนดินและเศษเนื้อแห้งกรัง บางมือขยับช้าๆ บางมือกำแน่น เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นรอบตัว ราวกับกำลังล้อมพวกเขาไว้ อยู่ด้วยกันก่อน เล่นกับพวกเรา อย่าไปไหนเลย กล้องในมือถือเริ่มเบลอ แม้จะยังเปิดอยู่ แต่ภาพที่จับได้ กลายเป็นเงาดำเคลื่อนไหวเร็วผิดธรรมชาติ หนึ่งในวัยรุ่นก้าวถอยหลัง เหยียบอะไรบางอย่าง เป็นตุ๊กตา ตัวเล็กเกินกว่าจะเป็นของเด็กสมัยนี้ แต่มีใบหน้าคล้ายกับเขา เขากรีดร้อง โยนมันออกไป แต่มันกระเด้งกลับ มาตกตรงเท้าเขาอีกครั้ง ในจังหวะที่ทุกคนกำลังสับสน ประตูบ้านไม้ ค่อยๆเปิดออกเองอย่างช้าๆ เสียงบานพับดังเอียดเหมือนมีใครรออยู่ ภายใน มืดสนิท เย็นยะเยือก แต่ที่กึ่งกลางห้อง แสงเทียนเล่มเดียว ส่องให้เห็นเงาร่างผู้หญิง นั่งอยู่บนเก้าอี้โยก ผมยาวปิดหน้า ในมือเธอ ถือจอบเล่มเดิม และข้างๆ เก้าอี้ เด็กหญิงชุดนอนเปื้อนดิน ยืนยิ้มเงียบๆ พูดด้วยเสียงแผ่ว พวกพี่ จะหนีไม่ทันแล้ว มือเล็กๆหลายคู่โผล่ขึ้นจากพื้นดิน ลากดึงแขนและขาอย่างแรง เสียงร้องสั่นเครือดังขึ้นในความมืด เพื่อนวัยรุ่นคนสุดท้ายวิ่งสุดแรง แต่พื้นไม้ใต้เท้าผุพังแตกออก เขาตกลงไปในความมืดมิด ความเงียบครอบคลุมทุกอย่าง ยกเว้นเสียงหัวเราะเย็นชาของเด็กหญิงชุดนอน ที่ดังสะท้อนก้องในใจกลางบ้าน ไม่มีใครหนีไปไหนได้อีกแล้ว เธอกระซิบด้วยเสียงเย็นเยียบ ก่อนเงาเล็กๆทั้งหมดจะกลืนกินความมืดนั้นไปอย่างช้าๆ และบ้านไม้เก่าหลังนั้น ยังคงตั้งอยู่ รอคอยผู้กล้าที่จะเข้ามา และไม่เคยได้ออกไปอีกเลย เสียงหัวเราะนั้นค่อยๆเลือนหายไปในความมืด แต่บรรยากาศยังคงหนาวเหน็บ ลมเย็นพัดผ่านต้นไม้รอบบ้าน ใบไม้ปลิวว่อนเหมือนถูกใครมาลากผ่าน ยามเช้า ชาวบ้านพบเพียงบ้านที่เงียบสงัด ประตูถูกปิดสนิท ไม่มีร่องรอยของใครเลย แต่ที่หน้าบ้าน มีตุ๊กตาตัวเล็กๆวางอยู่ ในมือของมันถือจอบสนิมเล็กๆ เหมือนรอคอย ผู้ที่กล้าพอจะมาเป็นเพื่อน ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้อีก เพราะทุกคนรู้ดีว่า บ้านหลังนี้ ยังมีเสียงกระซิบของเด็กหญิงที่รอคอย ให้ใครสักคน อยู่ด้วยกัน ตลอดไป และในคืนที่มืดสนิทที่สุด เสียงหัวเราะเด็กหญิงดังขึ้นมาอีกครั้ง แผ่วเบาเหมือนลมพัดผ่านหู กระซิบข้างหูผู้ที่กล้าเข้าใกล้ มาร่วมเล่นกับหนูสิ แสงไฟในบ้านไม้หลังนั้นกระพริบวูบวาบ เหมือนเรียกเชิญใครบางคนเข้าไป แต่ไม่มีใครตอบรับ นอกจากเงาของเด็กหญิงชุดนอน ที่ยังคงยืนเฝ้า รอคอย และไม่มีใครรู้ว่า คืนนี้ ใครจะเป็นผู้ที่ถูกเลือก ให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวนี้ ที่ไม่มีวันจบสิ้น ทันใดนั้น ประตูไม้เก่าผุพังค่อยๆเปิดออกเอง เสียงบานพับดังเอียดระรัว ลมหนาวพัดเข้ามาในบ้าน เงามืดยาวเหยียดทอดตัวผ่านพื้นไม้ และในความมืดนั้น ดวงตาสองคู่ส่องประกายแวววาว จับจ้องผู้ที่กล้าเดินเข้ามา เสียงหัวเราะเด็กหญิงดังขึ้นอีกครั้ง เป็นเสียงที่เย็นเยียบจนแทบหยุดหายใจ ตอนนี้ ถึงเวลาที่เธอจะอยู่กับเราแล้ว และเสียงนั้นก็กลายเป็นเสียงสะท้อนในหัวใจ ที่ไม่มีวันเงียบลง พื้นไม้ใต้เท้าเริ่มสั่นเบาๆ เหมือนมีแรงดึงดูดลึกลับ ดวงตาสองคู่ยังคงจับต้องไม่ละสาย เสียงหัวเราะค่อยๆเปลี่ยนเป็นเสียงกระซิบ ซ้ำไปซ้ำมาเหมือนคำสาป อยู่นี่กับเรา ตลอดไป ประตูปิดลงอย่างแรง ก้อนดินจากใต้พื้นค่อยๆคลานขึ้นมา ล้อมรอบผู้กล้าที่เพิ่งก้าวเข้ามา ในความมืดนั้น เด็กหญิงชุดนอนยิ้มเย็นชามากขึ้น มือเล็กๆยื่นออกมา พร้อมจอบเก่าเล่มเดิม และเสียงกระซิบสุดท้าย ดังขึ้นราวกับคำสาปนิรันดร์ ไม่มีใครหนีไปได้ เสียงฝีเท้าเล็กๆเดินเข้ามาใกล้เรื่อย ฮ่าฮ่า ลมหายใจเย็นยะเยียบปะทะผิวหนัง ดวงตาว่างเปล่าของเด็กหญิงมองตรงมา มือเล็กๆยื่นจอบออกมาให้ ใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก แต่ร่างกายกลับแข็งทื่อ เหมือนถูกตรึงไว้กับที่ มาร่วมเล่นกับเรา เสียงกระซิบแผ่วเบาแต่หนักแน่น ความมืดกลืนกินทุกสิ่งรอบตัว และเสียงหัวเราะนั้น กลายเป็นบทสรุปของเรื่องราว ที่ไม่มีวันสิ้นสุด ในวินาทีนั้น ร่างของเด็กหญิงค่อยๆเคลื่อนเข้าใกล้ มือเล็กๆจับมือของผู้กล้าไว้แน่น เย็นเฉียบจนรู้สึกได้ ดวงตาว่างเปล่าของเธอเหมือนดึงดูดจิตใจ เสียงหัวเราะของเด็กหลายเสียงดังขึ้นพร้อมกัน ก้องกังวานอยู่ในความมืด ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มเลือนลาง เหมือนโลกทั้งใบถูกดูดเข้าไปในความมืดลึก และผู้กล้าคนนั้น กลายเป็นส่วนหนึ่งของบ้านหลังนั้นอย่างไม่มีวันกลับมาอีกเลย เสียงลมหายใจเย็นเฉียบแทรกผ่านความมืด ดวงตาที่ว่างเปล่าของเด็กหญิงยังคงจับจ้องไม่วางสาย ร่างกายถูกแรงดึงลึกลับดูดเข้าไปในเงามืด เหมือนกำลังถูกกลืนกินโดยบางสิ่งที่ไม่มีใครเห็น เสียงหัวเราะแผ่วเบาเบื้องหลังค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องดังสะท้อน บ้านไม้หลังนั้นเงียบสงัดอีกครั้ง เหลือเพียงความรู้สึกเย็นยะเยียบที่ฝังลึกในใจผู้ที่กล้าเข้าใกล้ ไม่มีใครรู้ว่า คืนนี้จะมีผู้ใดถูกเลือก กลายเป็นส่วนหนึ่งของตำนานแม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงใต้ดิน ที่ไม่มีวันจบสิ้น และในยามรุ่งเช้า บ้านไม้หลังนั้นกลับเงียบสงัดกว่าทุกครั้ง ไม่มีร่องรอยของผู้กล้าคนนั้น เหลือเพียงตุ๊กตาตัวเล็กนั่งนิ่งอยู่บนหน้าต่าง สายลมเย็นพัดผ่าน เหมือนกำลังกระซิบเตือนใครบางคน ให้ระวัง บ้านหลังนี้ ที่มีเรื่องเล่าขนลุกสุดสยอง ของแม่เลี้ยงผู้ใจร้าย และลูกเลี้ยงที่ฝังทั้งเป็น เรื่องจริงที่ไม่มีใครกล้าบอกใคร และไม่มีวันลืม คืนค่ำคืนหนึ่ง เสียงลมหายใจเย็นยะเยียบพัดผ่านป่าไม้ มีใครบางคนเดินผ่านหน้าบ้านหลังนั้น สายตาเธอสั่นไหวด้วยความกลัว เงามืดในหน้าต่างขยับเล็กน้อย เหมือนมีใครกำลังมองกลับมา เสียงหัวเราะของเด็กหญิงดังแผ่วเบา และเสียงกระซิบที่ว่า รออยู่นะ บ้านไม้หลังนั้น ยังคงรอผู้กล้า ที่จะก้าวเข้าไป และไม่เคยได้กลับออกมาอีกเลย เสียงลมหายใจค่อยๆเงียบลง และความมืดค่อยๆกลืนกินทุกสิ่งรอบตัว ดวงตาที่ว่างเปล่าของเด็กหญิงยังจับจ้องไม่ละสาย ราวกับรอคอยใครสักคน เสียงฝีเท้าเบาๆเคลื่อนเข้าใกล้ ก้อนดินใต้พื้นไม้เริ่มเคลื่อนไหว เหมือนเตรียมพร้อมที่จะกลืนกินอีกครั้ง บ้านหลังนั้น ยังคงยืนหยัดอย่างเงียบสงัด พร้อมกับความลับที่ไม่มีวันถูกเปิดเผย และเรื่องเล่าของแม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยง ที่ฝังทั้งเป็น จะยังคงหลอกหลอนผู้กล้าต่อไป ตลอดกาล เสียงลมพัดแรงขึ้นอีกครั้ง ใบไม้ปลิวว่อนเหมือนมีใครกำลังเคลื่อนไหว แสงจันทร์สะท้อนบนพื้นดินเปียกชื้น เผยให้เห็นรอยเท้าเล็กๆที่เพิ่งเดินผ่าน เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังก้องในความมืด ราวกับเรียกให้ใครบางคนกลับมา มือเล็กๆยื่นออกมาจากหลุมดิน พร้อมจอบเก่าที่ยังเปื้อนดินและเลือด บ้านไม้หลังนั้นยังคงเฝ้ารอ ผู้กล้าที่จะก้าวเข้ามา และกลายเป็นส่วนหนึ่งของตำนาน แม่เลี้ยงผู้โหดร้าย และลูกเลี้ยงที่ฝังทั้งเป็น เรื่องจริงที่ไม่มีวันจบสิ้น คืนหนึ่งที่เงียบสงัด ไม่มีเสียงลมหายใจไม่มีเสียงฝีเท้า เพียงแค่ความมืดและสายลมที่พัดผ่าน บ้านไม้หลังนั้นยืนหยัดอยู่ท่ามกลางความเงียบ เหมือนรอคอยอะไรบางอย่างที่ไม่มีวันมาถึง เรื่องเล่าของแม่เลี้ยงและลูกเลี้ยง ยังคงถูกเล่าขานต่อไป เป็นคำเตือนให้ผู้คนระวัง อย่าได้เข้าใกล้บ้านหลังนั้นโดยเด็ดขาด เพราะบางสิ่ง อยู่ที่นั่นแล้ว และจะไม่มีวันปล่อยใครกลับไปอีก เรื่องจริงที่ฝังลึกในดิน ยังคงหลอกหลอนผู้คน จนกว่าจะถึงวันสุดท้ายของบ้านหลังนั้น